สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 เดือน 5 นะฮะ สภาพอากาศจะเป็นอะไรไปดูกันดีกว่านะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ 2 สภาพอากาศก็คือหิมะตกหนักในช่วงเวลา 12:47 น.ถึง 13:47 น.นะครับ แล้วก็ฝนตกหนักตอนช่วง 21:40 น.ถึง 23:40 น.นะครับ ก็จะเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับหิมะตกหนัก แล้วก็ฝนตกหนัก 2 ชั่วโมงตามนั้นนะครับ โปเกมอนที่ออกมานะครับในช่วงเวลานี้ก็คือเคียวริมสล็อตแล้วก็ยูกิวาราชินะครับ ส่วนฝนตกหนักนะครับก็มีคาแม็กเคโรมัสึนะครับสำหรับนิสัย 2 ตัวนี้นะครับเริ่มจากเคโรมัสึก่อนเลยนะครับ ถ้าได้ไม่บวกไม่ลบก็ปั้นได้นะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็โบราณหรือขี้ขาดไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะได้ตามนั้นนะครับ แล้วก็คิวริมเป็นสายสเปคนะครับ ก็จะใช้โบราณหรือขี้ขาดเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆหาได้นะครับ ไม่บวกไม่ลบก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again นะครับ